อ๋อครับวันนี้ก็ออกมาเที่ยวขับรถเล่นอีกแล้วนี่
บอกทางด้วยบอกทางบอกทาง
นี่ นี่ตากล้องมันไม่รู้ทางตรงไปสิครับ นี่ครับตรงไปเรื่อยตรงไปนะครับ อ่ะตรงไปก่อนขอคัดสักแป๊บ เดี๋ยวคัดตรงไปแล้วไงต่อครับถามอ่าก็ตรงไปเรื่อยถ้าจะออกโคกดีเตเดี๋ยวเราจะขับไปโคกดีเตครับ
ไหนตรงไปไหนทางไหน
นี่ครับตรงทางนี้เลยแต่มันจะมืดนิดนึง
ทางไหนขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย
ซ้ายขวา
นี่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
แต่หมา เออจริงเรามาทางนี้เลย
เขาให้ไปเหรอ
เอ้า ไปได้แล้วเราไปอยู่
ใช่เหรอเขา
ใช่
ทางนี้เนี่ย
เออ นี่ครับขับไปเรื่อยตามออก ขอเปลี่ยนมุมแป๊บ
แล้วไปไหน
ฮะ
แล้วไปทางไหน
ก็ตรงไปเรื่อยๆนี่ก็เลี้ยวทางนี้เข้าป่า
ไอ้บ้าจริงเหรอ
ก็จริง
จริงเหรอ
เออ แต่ระวังอันนี้นะ
ทำไมอ่ะ
นี่ตรงนี้จะมืดนิดหน่อยนะครับ จะเห็นไหมล่ะมาทำไม นี่มันจะมืดนิดหน่อยแล้วก็จะมีกลิ่นหมูเหม็นๆ
แล้วไปไหนต่อ
ใช่ไหมที่ ก็ตรงไปเรื่อย ตรงไปเรื่อยนะ ไปบ้านลุงเพียนเปล่าพาเงินไหม
ไม่พาพามีอยู่ห้าบาท แล้วบอกไม่บอกเมื่อกี้
ฮะ
แล้วก็ไปไหนต่อ
ไปไหม ไปไหม
แล้วไปทางไหน
นี่ทางทางนี้ทางนี้ ทางเดินเนี่ยเดินเนี่ย
นี่เหรอ
อืมสับสนนิดหน่อย ตรงไปเลย พอเดี๋ยวจะมีทางแยกครับข้างหน้าที่จะเห็นบ้าน ก็ให้ไปทางขวามือเลยไม่ใช่ทางนี้ก็ตรงไปอีก แกเข้าบ้านนี้เลยเนี่ยตรงขวามือเลยขวามือนะครับระวังตรงนี้ด้วยมันจะ ระวังตากล้องตากล้อง หลังก็ตรงไปเรื่อยๆเลยตรงไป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  นี่อาจจะดูภาพนี้ไปนานๆมามองหน้ากูต่อก็ทางนี้ดิ
แล้วเราไปไหน ไปนี่เหรอ
เออ อะไรวะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยตรงไปเรื่อยๆเออเฮ้ยระวังรถครับนี่เห็นไหมมันจะมาออกตรงนี้เว้ยถ้าเสร็จมันจะออกมาตัด มันจะมาตัดทางนี้ออกพอดีไปเลยไปเลย นี่ครับสิ่งครับ อย่ามาฟังเสียงท่อรถผม เสียงกันไปพอประมาณ นี่ครับตากล้องสิ่งครับไม้เที่ยวไหลตากล้องโอ้ไม้หกสิบครับไม้ไม้ไปให้ไม้ไปเรื่อย แข็งเลยตากล้อง โอ้เก็บไม้ไปแล้วเฮ้ยหมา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  เดี๋ยวไม้ไม้ขึ้นเท่าไหร่ไม้เด้งแล้วไม้ขึ้นสี่สิบหกสิบครับยังไม่หกสิบครับ หกสิบว่าไงหกสิบหกสิบ
พอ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 
หกสิบแล้วโอ้โหตากล้องหัวพอนี่ครับตรงไปเรื่อยตรงนี้ก็จะเป็นวัด วัดโอเคคือ
ไม่มีตังค์มีตังค์เหรอ
เดี๋ยว จอดรถ
ดูก่อนว่ามีตังค์กี่บาท
จอดรถก่อนจอดรถ
ฮะ
จอดจอดตรงนี้จอดตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยอย่าเพิ่งจอดตรงไปก่อนก็ได้
จอดตรงไหน
อ่ะตรงไป เอ้ยจอดตรงแถวนี้ก็ได้ จอดไหนดีวะ
ดูเลยก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
เหรอ ไม่มันจะดูยากไงมันดูที่ซองวะ เดี๋ยวนึงครับเดี๋ยวอาจจะจอดรถนิดหน่อย หาที่จอดแป๊บ จอดไหนดูวะ จอดจอดนี้ก็ได้จอดนี้ก็ได้ จอดก่อนจอดจอดจอดแล้วแป๊บนึงขอจอดจอดเรียกเข้ามานี่เลยเดี๋ยวโค้งเฮ้ยเวน จอดจอดเบรกเบรกเลยเบรก อุ้ยแม่ เอาถือก่อน
ห้าบาท
ขอดูเงินแป๊บเยอะนะเว้ยไม่ใช่ห้าบาทนะเงินแกเมื่อกี้ สิบห้าบาทไป
ยี่สิบ
มีเงินสิบห้าบาทครับ
ยี่สิบ
นี่มีเงินสิบห้าบาทไหน
นี่
ไหนอะ
อีกห้าบาท
อ๋อครับยี่สิบบาทแล้ววะนี่ไปต่อแล้วบ้านลุงเพียรซื้อประทัด ไปครับดีเจ ไปครับไปครับ เรามาถ่ายคลิปกันวันนี้ขับไปเรื่อยๆเลย
นี่เขาตัดต้นไม้เหรอ
ฮะ
เขาตัดต้นไม้เหรอ
น่าจะใช่คุณไม่ต้องถามก็ได้ครับ คุณก็เห็นเห็นกันอยู่แล้ว อะไรทำไมหัวแกซ้ายเยอะจังวะ
ตายเลยเบยนี่สุกด
เออทำไม
ไหนไปต่อ
ทำไม ก็ตรงไหมไงไม่รู้จักเหรอ
มองหน้ามองหน้า
เนี่ยบ้านลุงเพียรหลังคาเนี่ยเนี่ย สักแป๊บนึงโอ้โหเราอัด
แม่มันนี่
มาอัดมาหนึ่งนาทีอะนะ หนึ่งนาทีว่าเท่าไหร่วะเนี่ยจะไปซื้ออะไรดีวะติ ซื้ออะไรวะแต่มันขอตัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเห็นกันจะ ต่อเลย ไปไปซื้ออะไร
แล้วแต่ไปซื้อตะ
ไปรัดนะ เฮ้ยเอากระเทียมนะ ซื้ออะไรดีวะ เอาไว้นี่ด้วยก็ได้เอาไปแช็คอันนี้ ก่อน ซื้อควันไม่ระเบิดไม่ดังแค่เป็นควันอย่างเดียว ไปใช้ อุ้ยเชี่ย ไปกันต่อ ไปต่อนี่ นี่นี่เดี๋ยวข้อนี้ก็ได้นะ
ไปไปนี่ก็ได้
ขับตรงไปก่อนขับไปดูบริเวณสภาพบ้านแถวแถวบ้านของกู
บ้านอะไรวะ
แถวแถวบ้านไง
แถวบ้านไหน
นี่ก็ตรงไปดิ
ย่าบอกว่าไม่มาทางนี้
อ่ะทำไมเออเออจริงจริงจริงด้วยกลับกลับกลับรถกลับขอกลับรถนะแถวนี้เขาไม่ให้มา มันเถื่อนเกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมมาบ่อย นี่ซิ่งขับช้าๆก็ได้ครับกล้องมันสั่นนะคุณรู้ไหม กล้องมันสั่น
ถ้ายิงไปทางนี้นะ ยอดไปเลย
โอ้โหแม่งท่อดัง ท่อเอ็นมันต่ำชิบหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถรถ แม่งตากล้องไม่ดูรถเลย ตรงมาอืมตากล้องมันบังครับเดี๋ยวตก โอ้ยตากล้องยกหน้า เฮ้ยตากล้องเดี๋ยว
ทางเดิมหรือว่าไปทางไหน
บาเจหวีไปเปล่า
ไม่ไปอ่ะ
เออบ้าเดี๋ยวไปหมาบ้านลุงทัด
หมากัดนะหมาก้า หมาเห่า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 
เออครับมันมันมีคนดูเยอะนะ แค่ยี่สิบคนเองอย่างอย่างมาก
เออมีคลิปนึงได้ตั้งห้าสิบ สามสิบห้าสิบ
อะไรนะ
มีคลิปแรกๆกันได้ห้าสิบวิว
ใคร
แกอะไร
เอ๊ะ
จริง
แกส่งคลิปที่แกได้แกส่งมาให้เราส่งให้เครื่องเขาให้เครื่องเราเขียนนะ แล้วแกก็ไปทำแล้วก็อัพโหลดอัพโหลดอัพโหลดให้หมดเลย นี่หันมาดูหน้าผมสักแป๊บ แป้ง ยังหล่อเหมือนเดิม ว่ามอไซค์คู่ใจ นี่เดี๋ยวเข้าทางเดิมเลยนะ ไม่เล่นเลยไปเล่นประทัดเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นประทัดควันให้ดูว่าควันบ้านผมมันเป็นยังไง ทุ่งนา ที่เดิมเสียงเดิม ล้อรถจะแตกนะว่าจะซื้อใหม่แล้วก็จะเปลี่ยนท่อ เบาะนี่
เดี๋ยวพ่อทางไหนแล้ว
ก็ตรงไปเรื่อยครับมันจะมีทางเข้าตรงนั้นมันจะเป็นบ้านป้าภัยระวังรถท่อดังข้างหลัง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ท่อคู่โอเวอร์ ท่อโคตรดัง ขับไปแล้วหนึ่งคัน ดูไปเรื่อยๆเพราะนี่คือทางเดิม ผมก็ขี้เกียจถ่ายให้ดูหน้าผมทาง
เฮ้ย
ชะลอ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 เป็นทางคนเล็กอะจริงๆนี่นี่นี่เป็นทางเล็กๆเดี๋ยวแกตรงไปเดี๋ยวแกเห็นเอง
ทางไหน นี่เหรอ
เออนี่นี่เดี๋ยวรู้แล้วก่อนเออนี่นี่ นี่แหละ ตรงไปไปเลยไปเลยเร็วๆ เออขอโทษด้วยครับก็ตากล้องมันขับรถอีกแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตากล้องตากล้องระวังหน่อยโอ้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 ย โอ้ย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  โอ้ยตากล้องรถจะล้มนะ
ไม่ล้มหร ระดับนี้แล้ว
โอ้ระดับระดับนี้ครับหลุดโค้งครับเมื่อวานเมื่อวานหลุดโค้งครับ
เดี๋ยวไปทางไหนนะ
ก็เลี้ยวซ้าย เมื่อวานครับมันเกิดเหตุ ระทึกขึ้นอีกแล้ว มันขับโค้งเสร็จทีนี้รู้ไหมเขาบิดมาเท่าไหร่ครับเขาบิดมาแปดสิบนะครับถ้าเสร็จทีนี้ความที่มันจะเบรกมันจะเข้าโค้งเลยนะครับ แม่งหลุดโค้ง
ทางไหน
ก็ตรงไปเหมือนเดิมเลย
ขวา
ตรงไปตรงไปเลยนี่แหละเนี่ยทางเนี้ย มืดนิดนึงนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยตรงไป นี่ตรงนี้ที่บาแดงไหม เอ้ยเอ้ยระวัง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 ตากล้องก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะผมก็มาเป็นสิบสิบครั้งมาเล่นประทัดนี่แหละ ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆนะ แหมตรงเรื่อยๆ อ่ามาไปเรื่อย พี่เดี๋ยวแกขับไปนะเดี๋ยวแกตรงไปฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือตอนเนี้ยนะฝั่งขวามืออ่ะเฮ้ยระวังรถชนข้างขอบ ขอบข้าง
นี่หรอ
เออ
ไปทำไมอ่ะ
ก็ก็ไปเล่นประทัดไง น้องๆที่ดูอยู่ครับก็ระวังนะระวังมันอาจจะบึ้มใส่นิ้วได้แต่ของผมมันไม่ดังมาก นี่เล่นตรงนี้เลยตากล้องตากล้องตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับจอดจอดรถจอดรถครับจอดจอดอย่าอย่าริมมากครับผมแล้วเสียว อ่าจอดจอดแป๊บนึงนะ จอดอุ้ยเกือบจะเหยียบตีน เอาสแตนลง
มา
มานี่มา
เล่นไปเลย เดี๋ยวถ่ายให้มา
ฮะ ถ่ายถ่ายกล้องข้างหน้านะกล้องนู้น เดี๋ยวผมเล่นให้ดู คุณนี่เล่นไม่เป็นจริงตามจริงหาขวด